ไฮไลท์เต็มวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่แฟนบอลไทยทั่วประเทศต่างตั้งตารอ เพราะนี่คือการซ้อมก่อนแข่งของทีมชาติไทยที่เต็มไปด้วยสีสัน ความมั่นใจและพลังบวกที่สะท้อนถึงการเตรียมพร้อมก่อนลงสนามในศึกใหญ่ที่จะถึงนี้ โดยเฉพาะกับการกลับมาของนักเตะร่างทองคนใหม่ จู๊ด ฮัดสัน ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในวงการฟุตบอลไทย หลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงเกินวัยพร้อมกับเสียงเชียร์สนั่นจากแฟนบอลที่ต่างหลงใหลในสไตล์การเล่นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและพลังสร้างสรรค์ จู๊ด ฮัดสันไม่ได้เป็นเพียงนักเตะที่มีพรสวรรค์ แต่ยังมีความมุ่งมั่นและทัศนคติที่ยอดเยี่ยม เขาเข้ามาเติมเต็มทีมชาติไทยได้อย่างลงตัว การซ้อมในวันนี้เผยให้เห็นถึงการประสานงานที่ลงตัวระหว่างเขาและเพื่อนร่วมทีม ทั้งการเคลื่อนที่โดยไม่ต้องมองตา การผ่านบอลที่แม่นยำและการจบสกอร์ที่เฉียบขาดสิ่งเหล่านี้ทำให้บรรยากาศในแคมป์ซ้อมของทีมชาติไทยดูคึกคักเป็นพิเศษ นักเตะทุกคนต่างรู้ดีว่าการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยพลังแห่งความสามัคคีและหัวใจของช้างศึก พวกเขามีศักยภาพพอที่จะสู้กับทุกทีมในเอเชีย แตงโมและปิยพงษ์สองนักวิเคราะห์ระดับตำนานที่อยู่ข้างสนามในวันนี้ต่างชื่นชมไม่ขาดปาก โดยเฉพาะการเล่นของแนวรุกที่ดูมีชีวิตชีวาและกล้าเล่นมากขึ้น การซ้อมก่อนแข่งไม่ใช่เพียงการวัดความพร้อมทางร่างกาย แต่ยังเป็นการเตรียมจิตใจให้พร้อมรับแรงกดดันจากเกมจริง ซึ่งโค้ชใหญ่ได้เน้นย้ำในทุกจังหวะว่า ฟุตบอลคือการเล่นด้วยใจ เมื่อใจพร้อมร่างกายก็จะตามมาจู๊ด ฮัดสันในวันนี้โชว์ลีลาที่ยากจะหาใครเทียบ ทั้งการลากเลื้อยหลบกองหลังการยิงด้วยเท้าขวาอันทรงพลังและการจ่ายบอลที่เฉียบเหมือนมีเรดาร์อยู่ในหัว ทุกครั้งที่เขาสัมผัสบอลเสียงเฮจากแฟนบอลข้างสนามก็แทบจะดังลั่น ราวกับเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า ทีมชาติไทยยุคใหม่กำลังจะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้ง บรรยากาศการซ้อมเต็มไปด้วยความเข้มข้นและความสนุก โค้ชได้แบ่งทีมออกเป็นสองฝั่งเพื่อจำลองสถานการณ์จริง มีการเล่นจังหวะเร็วการเชื่อมบอลสั้นในพื้นที่แคบและการฝึกเล่นสวนกลับที่เฉียบขาด แนวรับของทีมชาติไทยวันนี้ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม การยืนตำแหน่งมีระเบียบการซ้อนกันของกองหลังไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งทะลวงง่าย ขณะที่แดนกลางมีความเข้าใจในเกมมากขึ้น การเคลื่อนบอลจากหลังไปหน้าทำได้อย่างลื่นไหล นักเตะใหม่หลายคนที่เพิ่งเข้ามาในแคมป์ก็ปรับตัวได้ดี ทั้งยังมีความกระตือรือร้นที่เห็นได้ชัด ความกลมเกลียวภายในทีมเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้สึกได้ทันทีที่เห็นพวกเขาซ้อมร่วมกัน แตงโมที่นั่งอยู่ข้างสนามถึงกับพูดขึ้นมาว่า นี่แหละของจริงฟุตบอลไทยไม่แพ้ใครถ้าเล่นแบบนี้ ขณะที่ปิยพงษ์เสริมว่า เด็กชุดนี้มีของทุกคนเล่นด้วยความมั่นใจและจู๊ด ฮัดสันคือคนที่จะพาไทยไปอีกระดับแน่นอน คำพูดของทั้งสองคนสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจในศักยภาพของทีมชาติไทยยุคใหม่นี้จริงๆ การซ้อมวันนี้ไม่ใช่เพียงการวัดศักยภาพ แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในแนวทางฟุตบอลไทย จากทีมที่เคยพึ่งพาแค่พรสวรรค์ของนักเตะบางคน กลายมาเป็นทีมที่เล่นกันด้วยระบบและแผนการที่ชัดเจน ทุกจังหวะการซ้อมมีพลังและความหมาย นักเตะต่างตะโกนเรียกกันตลอดเวลา เสียงโค้ชดังสนั่นไปทั่วสนามคำว่า เร็วขึ้น เคลื่อนที่ ส่งต่อ ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นสัญญาณว่าทุกคนอยู่ในโหมดพร้อมรบ ทีมชาติไทยกำลังจะลงสนามด้วยความเชื่อมั่นแบบเต็มร้อย ไม่ว่าจะเจอกับคู่แข่งชาติใดพวกเขาจะสู้สุดใจเพื่อธงไตรรงค์ที่อยู่บนหน้าอกเสื้อ ช่วงท้ายขององค์การซ้อมทีมได้จัดเกมอุ่นเครื่องขนาดย่อม โดยมีจู๊ด ฮัดสันเป็นตัวหลักในแนวรุกและเขาก็ไม่ทำให้ใครผิดหวังนาทีที่ 15 ของเกมซ้อมเขารับบอลจากแดนกลางก่อนลากผ่านผู้เล่น2คนแล้วยิงเสียบมุมอย่างเหนือชั้น เสียงเฮดังลั่นราวกับยิงได้ในเกมจริง ไม่กี่นาทีต่อมาเขาจ่ายทะลุช่องให้เพื่อนร่วมทีมยิงประตูที่ 2 อย่างสวยงาม ทุกจังหวะเต็มไปด้วยคุณภาพและความมั่นใจ ความร่วมมือระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องในทีมเป็นภาพที่ชวนชื่นใจและแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีที่แท้จริง สิ่งที่แฟนบอลทุกคนพูดถึงหลังจบการซ้อมคือ ทีมนี้มีไฟ ไม่เพียงแค่การซ้อมที่ดีแต่ยังมีพลังบวกที่แผ่ออกมาจากทุกคน ทั้งสตาฟโค้ชและนักเตะทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน คือการพาทีมชาติไทยกลับมาสู่จุดสูงสุดในเอเชียอีกครั้ง ภายใต้การวางแผนอย่างรอบคอบและการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ ทีมชาติไทยกำลังค่อยๆ เปลี่ยนภาพลักษณ์จากทีมที่คนมองข้าม กลายเป็นทีมที่ใครๆ ก็ต้องจับตามอง แตงโมพูดปิดท้ายอย่างหนักแน่นว่า ซ้อมแบบนี้ถ้าเจอใครก็สู้ได้หมด ส่วนปิยพงษ์ก็หัวเราะพร้อมกล่าวว่า อย่าให้ถึงวันแข่งจริงรับรองสอนแน่ๆคำพูดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนบอลทุกคนที่ได้ดูการซ้อมในวันนี้ ต่างรอคอยวันแข่งขันอย่างใจจดใจจ่อ เพราะพวกเขารู้แล้วว่าทีมชาติไทยพร้อมแล้วจริงๆทั้งสภาพร่างกายจิตใจและทีมเวิร์ก และเมื่อมองลึกเข้าไปในสายตาของจู๊ด ฮัดสันหนุ่มร่างทองที่ทุกคนพูดถึงเขามีไฟแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่ต่างจากนักเตะไทยเลือดแท้ เขาไม่ได้มาเพื่อเป็นแค่สัญลักษณ์ แต่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งขององค์การเปลี่ยนแปลง เขาแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อทีม ความรักในธงชาติ และความตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยภาคภูมิใจ ทุกครั้งที่เขายิ้มและพูดว่า ผมอยากให้แฟนบอลไทยมีความสุข มันคือคำพูดที่มาจากใจจริง การซ้อมวันนี้จบลงด้วยเสียงปรบมือก้องทั่วสนาม นักเตะทุกคนกอดกันโค้ชยิ้มกว้าง และแฟนบอลที่มาชมต่างยืนปรบมือให้แบบไม่หยุด เพราะพวกเขาได้เห็นบางอย่างที่มากกว่าฟุตบอล นั่นคือความเชื่อความหวังและความฝันของชาติที่กำลังฟื้นคืนอีกครั้ง แตงโมลงปิยพงษ์ยิง กลายเป็นวลีฮิตที่แฟนบอลพูดกันทั่ว เพราะมันคือสัญลักษณ์ของพลังความสนุกและความศรัทธาในฟุตบอลไทยที่ไม่มีวันดับ ทีมชาติไทยกำลังเดินบนเส้นทางแห่งความยิ่งใหญ่อีกครั้ง และครั้งนี้ทุกคนจะไม่ปล่อยให้ความฝันหลุดมืออีกต่อไป